สวัสดีค่ะแม่นกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นกค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของคุณแม่เนาะ เป็นความฝันของแม่นกเองเนาะค่ะ ในคลิปนี้บ่แม่นลูกสาวฝันเนาะค่ะแม่นกฝันเองเพิ่นว่าค่ะ เว้าสู่ฟังในคุณแม่ฝันว่าจังได
โอ้ยยายฝันคืนวานนี้ ฝันว่าสิไปตากหน้า ไปเบิ่งไปซอมสางเห็นคุอยู่โต๊ะสางสางก็เฮียงกันสองหน่วย ยายก็เลยว่าโอ้ยบ่ตักดอก บัดยายหนึ่งยางมาขายผักหิวคุมาใส่ผักมาป้งไว้เอาคุอัน สั่นไว้ให้หมู่เอาคุสูงสูงหมู่หมู่ไปโอ้เฒ่านี่แปลกเว้ยว่ะคุกับคุสีแดงในบาทเป็นคุเพิ่นตั้งไว้ให้เป็นสีแดง บาดนี้ก็ ก่ายออกไป จักยางไปใส่ไปหอดทงหน้าหาเก็บหอยเก็บปู
ค่ะ
กับหมู่สองคนสามกับเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
หอยปูก็ได้พอกินอยู่
อืม
บาทนี้ เอิ้นหมู่ไปไว้เมื่อไปตัวสิย่างเมื่อบ่ตัวบ่เมื่อเฮาบ่ตัวว่า
ค่ะ
บัดไปบ่ได้ขี่รถได้บัดมาสิได้ขี่รถ ว่ามันหลุดรถลูกชายเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
พญพงษ์เราก็พาขับมา ยายแตะแม่อีหนู ยายแตะนั่งทางหน้าเฮ็ดขายุงสีเว้ยสินเพียงผีก็บ่เอาบาดนี่
อืม
โตนั่งทางหลังกับแม่อีหนู เมื่อเมื่อโตสิย่างเมื่อบ่คันสิเมื่อก็มาขึ้นรถเฮาโตว่า
ค่ะ
รถลูกชายเจ้าของนะมันเลขท้ายสองสองกับสองเก้า
เลขท้ายสองสอง
เก้าสองสองสองเก้าสองเลขท้ายเพิ่น
สองสองเก้าสอง
ผุนได้มาอยู่เชียงใหม่ผุนว่าอัน บดบัดไปบ่ได้ขี่รถบัดมาสิได้ขี่รถไปจอดไว้เฮิงบ่ได้รถว่ะรถบักษาตัวนี้ว่ะ
ค่ะ
ก็เลยพากันขึ้นรถมา
อืม
มากหูเมื่อสั่มบัดนี้
ค่ะ บาดนี้สิขอถามคุณแม่เนาะ บักหอยกับกระปูนี่ได้หลายบ่
ได้สามกันบักฮ้อยก็ได้พอกินกระปูก็ได้พอกิน
อืม แล้วก็ได้เอามาพร้อม
เอามาขึ้นรถตั้งที่รถมาหอนเฮือนพี่ละ
โอ้ ถือว่าได้แล้วเนาะ ถ้าฝันว่าได้ ได้นั่นได้นี่นี่คือได้แล้ว
หมู่เพิ่นก็ได้ปูได้ห้อยน้ำกันคือกัน
อืม
แต่ว่าขึ้นรถเนาะมันก็สิรถหรือมันสิขึ้นละเลข
ค่ะ ถ้าให้คุณแม่ตีความฝันให้ ตีเลขเนาะค่ะ จากความฝันนี่คุณแม่สิตีให้ตัวใด
ห้อยหาปูแปด
ค่ะ
สร้างกะ ตีให้เป็นสี่สี่ สองศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์นี่ละ
อืม ค่ะ
ผู้เฒ่าไปขายผักเปลี่ยนอะคุ
ก็เลยตีให้เป็นเก้าศูนย์
เออก็เลยว่าเป็นเก่าศูนย์ตัวปากคุกระม่นเนาะ
อืม ผู้เฒ่า ฝันเห็นผู้เฒ่าไปเปลี่ยนเอาคู่
เพิ่นเอาผักไปขายเพิ่นเลยเห็นคุเฮาตั้งไว้ก็แล้วคุเพิ่นเปลี่ยนเอา
ค่ะ ผู้เฒ่านี่น้ำเก้าเนาะ
อืม
คู่นี่กับปากมันกลมๆคุณแม่ก็เลยให้เป็นศูนย์
อืม
เป็นเก้าศูนย์ แล้วก็ สร้างนี่คุณแม่ให้เป็นน้ำสี่ แม่นบอกคุณแม่ แล้วก็มันวงกลมพร้อม
สี่
ก็เลยให้เป็น
สี่ศูนย์นำ
สี่ศูนย์ กับสี่สี่บอกคุณแม่
แม่น
สี่สี่ สี่ศูนย์แล้วก็สองศูนย์บอกคุณแม่
แม่น
สร้างสองหน่วย
เออ
อืมเป็นสองศูนย์นำเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ห้าแปดนำเป็นบอกคุณแม่หอยเป็นห้าแล้วก็กระปูเป็นแปด
แม่น เออ
อืมคุณแม่ให้เป็นห้าแปดนำค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสิตีนอกเหนือจากคุณแม่ก็สามารถตีได้เนาะค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ
อืม
แต่ว่านี่เป็นความฝันของคุณแม่ ตัวเลขเพิ่นก็ตีให้เองเลยเนาะค่ะ เป็นแนวทางของคุณแม่ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่ฮู้เมื่อก่อนเว้ย
อืม ฝันซ้ำนี่กับหูเมือ
จื่อได้ส่ำนี่
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่นกหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอให้พี่น้องตัดซื้อเอาเด้อมักตัวใดก็ได้
อืม ตัดกับหมุนเอาเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
เออ
ขอบคุณคุณแม่ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะแม่นกนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นคุตกสางเพิ่นว่าสางกับสางสองหน่วยเฮี้ยงกันลองส่องเพิ่นว่า ในความฝันก็เลยก้มเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าคุนี่ตกลงไปในสางเพิ่นว่าค่ะ ว่าสิไปตักน้ำเพิ่นว่าแล้วสักพักหนึ่งมีผู้เฒ่าผู้หญิงเพิ่นว่าหิ้วคุมาเพิ่นว่าเป็นคุผักนี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะ แล้วเอามาเปลี่ยนเอาคุเพิ่นไปเพิ่นว่าค่ะ เก็บผักออกใส่คุเพิ่นเพิ่นว่าแล้วก็เอาคุเปล่าของผู้เฒ่าผู้นั้นเนาะค่ะ ให้กับแม่นกเพิ่นว่าคุกับคุสีแดงพร้อมเพิ่นว่า เอาคุสีแดงไว้เพิ่นเอาคุแม่นกไปเพิ่นว่า หลังจากนั้นแม่นกก็ว่าย่างไปเรื่อยๆว่าซั่นไปอยู่ทงหน้าว่าสิไปเก็บปูกับเก็บหอยเพิ่นว่าค่ะ ในความฝัน เก็บปูก็ได้บักหลายเพิ่นว่าเก็บหอยก็ได้บักหลายเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็เห็น คือจังรถลูกชายนี่เพิ่นว่าขี่มามาหับเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นก็ได้ขึ้นทั้งรถลูกชายเพิ่นเพิ่นว่า ขี่มาหอนเฮือนเพิ่นว่าเอาปู เอาหอยนี่ขึ้นทั้งรถมานำเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะแม่นกก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ สี่สี่เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน เพิ่นว่าสร้างสองหน่วยเฮี้ยงกันก็เป็น สี่สี่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็สี่ศูนย์เพิ่นว่าสร้างน้ำสี่เพิ่นว่าสร้างนี่เป็นวงกลมเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจับศูนย์ใส่เนาะค่ะ เป็นสี่ศูนย์เลขตีจากฝันค่ะ แล้วก็สองศูนย์ สองศูนย์นี่ก็สร้างนี่สองหน่วยเพิ่นว่าตีเป็นสองเนาะค่ะสร้างนี่วงกลมเพิ่นว่าตีเป็นศูนย์เป็นสองศูนย์เนาะค่ะเลขสองตัวตีจากฝันค่ะ แล้วก็เก้าศูนย์นี่ตีจากผู้เฒ่าผู้เฒ่าน้ำเก่าเพิ่นว่า แล้วก็คู่นี่ปากกลมๆเนาะค่ะ เอาคู่มาเปลี่ยนเพิ่นหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็นเก้าศูนย์ค่ะ เลขสองโตวตีจากฝัน แล้วก็ห้าแปดเนาะค่ะห้าแปดนี่ก็ตีจากฝันคือกันเพิ่นว่า หอยนี่เป็นห้าเพิ่นว่าปูเป็นแปดเนาะค่ะเลขสองตัวห้าแปด แล้วก็เลขทะเบียนรถของลูกชายเพิ่นเนาะค่ะเลขทะเบียนสองสองเก้าสองเนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถที่ลูกชายเพิ่นขับมาหับเอาเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นไปเก็บปูเก็บหอยเนาะค่ะเพิ่นได้นั่งรถลูกชายเพิ่นมาเพิ่นว่าเลขทะเบียนสองสองเก้าสองเพิ่นว่าเป็นแนวทางของแม่นกค่ะในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่นกสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ